เป็น hangover ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เลย
ผลลัพธ์ในเชิงเทววิทยาก็น่าสนใจมากครับ เมื่อเซคันเมตตื่นขึ้นมา ความโกรธเกรี้ยวทั้งหมดมันก็สลายไปพร้อมกับอาการเมา
หายโกรธแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ บางตำนานเล่าว่านางได้กลายร่างกลับไปเป็นเทพีในภาพที่อ่อนโยนกว่าเช่น ฮาโต เทพีแห่งความรัก ความสุข และการเฉลิมฉลอง
อ๋อ
หรือบาสเตตเทพีแมว ผู้ขี้เล่นและใจดี ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากนะครับ ของการเปลี่ยนผ่านจากพลังแห่งการทำลายล้าง ให้กลับมาเป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์อีกครั้งหนึ่ง
พลังงานก้อนเดิม
แต่เปลี่ยนขั้วจากลบเป็นบวกเลยครับ
แต่ถึงเรื่องจะจบแบบ happy ending ดูเหมือนว่าความทรงจำอันเลวร้ายและความหวาดกลัวต่อเซคเมตจะยังฝังรากลึกอยู่ในใจชาวอียิปต์ไปอีกนานเลยนะคะ
แน่นอนครับ โดนไปขนาดนั้น
มีตัวอย่างที่ชัดมากคือฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ สาม ที่สั่งให้สร้างรูปปั้นของเซคเมตจากหินแกรนิตสีดำขึ้นมามากกว่า เจ็ดร้อย ชิ้น
เจ็ดร้อย ชิ้น
ใช่ค่ะ เพื่อใช้ในพิธีบูชานางทุกวันตลอดทั้งปี ไม่ให้ขาดแม้แต่วันเดียว นี่มันไม่ใช่การบูชาธรรมดาแล้วนะคะ มันคือการเอาใจในระดับอุตสาหกรรมเลย เพื่อไม่ให้นางพิโรธแล้วกลับมาอาละวาดอีก
ใช่ครับ มันคือการแสดงความเคารพบนพื้นฐานของความกลัวอย่างแท้จริง แต่ในความน่ากลัวนั้น มันก็มีความย้อนแย้งที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ครับ
ดิฉันว่านี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดเลยนะ ที่เทพีที่เกือบจะล้างโลก จู่ๆก็กลายเป็นอย่างอื่นไปได้
ก็คือจากเทพีแห่งการทำลายล้างและโรคระบาด Sekhmet กลับกลายเป็นเทพีแห่งการรักษาโรคไปด้วยในตัว
เดี๋ยวสิคะ
โดยเฉพาะโรคระบาดต่างๆ นี่แหละครับ
จากผู้ทำลายกลายเป็นผู้รักษาเนี่ยนะ มันดูขัดกันอย่างสิ้นเชิงเลย ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะคะ
แนวคิดเบื้องหลังมันลึกซึ้งมากครับ มันคือปรัชญาที่ว่าผู้ที่นำความตายมาได้ ย่อมรู้วิธีที่จะหยุดยั้งความตายได้ดีที่สุด
อ๋อ
เหมือนกับการใช้พิษเพื่อสร้างยาถอนพิษนั่นแหละครับ ด้วยเหตุนี้เหล่านายแพทย์ในยุคโบราณจึงเรียกตัวเองอย่างภาคภูมิใจว่า นักบวชแห่ง Sekhmet Priest of Sekhmet
โอ้โห
เพราะเชื่อว่านางคือผู้กุมอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง การจะรักษาคนไข้ได้ ต้องวิงวอนให้นางพอใจเสียก่อน
สุดยอดเลยค่ะ